สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ ก็เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะรับชมนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้เนาะตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่นะคะ ไปลองปรับใช้กันได้นะ มันต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมก็ รับชม รับฟัง รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้ได้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในหัวข้อ topic นะคะ ใครในเวลานี้นะคะที่เขาอยากรู้แต่ไม่อยากถามนะคะ เรื่องราวของคุณนะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วมันฝาก นะคะเพื่อนๆลองเช็คพลังงานดูได้เนาะคือเดี๋ยวมันจะ พูดเกี่ยวกับพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะ ชาวราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะ ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆนะจ๊ะ รับฟังแบบ จอยๆได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ที่พลังงานของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูในเวลานี้เป็นอย่างไรจ๊ะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มีไพ่เด็กถือดาบ มี3ถ้วยนะคะ The Sun Queen of Wands แล้วก็มี4ไม้เท้านะ พลังงานที่ขึ้นมามองว่ามันมีในรูปแบบของการเริ่มต้นนะคะ อะไรบางอย่างอยู่นะในช่วงเวลานี้นะคะ เห็นถึงพลังงานความสดใสนะ ความมีชีวิตชีวานะคะ บางคนเนี่ย ชาวธาตุไฟอาจจะอยู่ในจุดของการเริ่มต้นอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า มันมีพลังงานบวก มีพลังงานความสดใสนะคะ ในตัวเองในช่วงเวลานี้ positivity มี passion มีพลังงานโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกนะคะ แล้วก็ มันมองว่าช่วงเวลานี้มีหน้าที่มีความรับผิดชอบที่กำลังแบบ บริหารจัดการดูแลอยู่นะ เป็นช่วงของการงานที่เป็นการเริ่มต้น การนำพาตัวเองไปสู่ ความมั่นคงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะคะ อันนี้พลังงานที่ขึ้นมาเนาะ ภาพรวมบรรยากาศพลังงานเหมือนว่ามันกำลังเหมือนกับ มีเกณฑ์ในการที่คุณกำลัง planning ในเรื่องของการวางแผนชีวิตให้มีความมั่นคงมากขึ้น วางแผนชีวิตให้แบบมั่นคง มั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็มันมีแนวทางของการมอง การประเมิน การส่อง ดูทิศทางต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นเนาะ พลังงานภาพรวมมันก็จะประมาณนี้อะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ คือมนมองว่าในตอนนี้ ถ้าบางคนนะ ชาวธาตุไฟคุณอาจจะมีใครที่เข้ามาในการที่แบบ อยากจะเริ่มต้นกับคุณก็ได้นะ มันมีพลังงานการที่คุณ เปิดใจในการรับเพื่อนใหม่นะคะ มากขึ้น มีพลังงาน friendship ทำความรู้จักคนอื่นๆเพิ่มเติมอะมากขึ้นนะคะ แบบ เรียนรู้แล้วก็เหมือนกับเปิดใจมากขึ้นนะ อาจจะออกไปงานอีเวนต์ งานสังสรรค์ งานสังคมเงี้ยค่ะ ทำให้คุณได้มี connection อะไรใหม่ๆ ในชีวิตของคุณเนาะ เพิ่มเติมมากขึ้น แล้วอย่างไรจ๊ะ มีพลังงานสี่ไม้เท้านะคะ เป็นพลังงานของความมั่นคงอะ เรารู้สึกว่าคุณมองหาความสัมพันธ์ที่ สามารถเข้ามาแล้วตอบโจทย์นะคะ ในเรื่องของความมั่นคงได้เนาะ ก็เป็นทิศทางของการที่แบบไปต่อได้จริงๆ การแต่งงาน การมั่นหมาย หรือมีทิศทางของความสัมพันธ์ที่มันดู มั่นคงมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณว่าในตอนนี้มีการส่อง มีการประเมินอะไรอยู่ไหม สำหรับชาวธาตุไฟนะกำลังส่องกำลังประเมินดูอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่เนาะในช่วงเวลานี้เหมือนกับประเมินสถานการณ์ก็ได้ มันมีเกณฑ์ในการที่จะ มีเป้าหมายอะแล้วมี passion แล้วเราเหมือนเราอยากทำให้มันแบบ success สำเร็จจริงๆนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ พลังงานที่ขึ้นมา มีในรูปแบบของ ความรู้สึกว่าทุ่มเทอะเหมือนว่าคุณกำลังทุ่มเทกับอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเพื่อที่จะได้ success กับจุดที่เราแบบ วางแผนวางเป้าหมายเอาไว้ ถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักอาจจะมี ใครที่เขาเข้ามาในรูปแบบของกัลยาณมิตรนะคะ ในรูปแบบของความเป็นเพื่อน มาทำความรู้จักนะคะ หรือว่ามีเพื่อนชักพานำพามา ให้คุณได้รู้จักกันมากขึ้นก็ได้ แล้วก็รวมถึงทิศทางแนวทางต่างๆเนาะ มีพลังงานมี passion นะคะที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ มีโอกาสของการได้เริ่มต้นพลังงาน ความสุขนะคะ happiness คือเรามีความรู้สึกว่าคนคนนี้ที่เข้ามา อาจจะอ่อนกว่าคุณก็ได้นะ อายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรือมาเป็นแบบ พลังงานความสดใสอะที่ ทำให้เรารู้สึกว่ามันมาพร้อมความแบบมั่นคงจริงใจประมาณนี้นะคะ คุณเองก็ส่องก็ดูอยู่ประมาณนี้นะ คือทุกคนที่เข้ามาในตอนนี้มนว่ามาในรูปแบบที่แบบ มาแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าพลังงานมันจะเป็นยังไง พลังงานของตัวชาวธาตุไฟเนาะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ พลังงานคุณจะเป็นอย่างไรอีก เพิ่มเติมนะคะใน step แล้วก็ช่วงเวลาต่อจากนี้ พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะไพ่ขึ้น10ดาบ มี The Moon นะคะ มีพลังงานอัศวินถือเหรียญ มี1เหรียญ แล้วก็มี8เหรียญขึ้นมานะคะ พูดถึงการโฟกัสนะคะ การวางเป้าหมายหรือว่าโอกาสต่างๆเนาะ มันมีการ support นะคะ ซึ่งกันและกันนะ คือคุณมองหาคนที่จะเข้ามาแล้วสามารถตอบโจทย์ support เป็นพลังงานที่ดีของคุณได้นะคะ คือมนว่าในเวลานี้ชาวธาตุไฟกำลังมีจุดโฟกัสกับอะไรสักอย่างหนึ่งแบบมุ่งมั่นแบบตั้งใจเลยนะ โฟกัสมาก แล้วก็ถ้าในเรื่องของความรักยังไม่แน่นอน ยังไม่แน่ใจจากว่าแบบจริงๆเราอยากที่จะต้องเลือกอะไรเลือกทางไหน มันมีความลังเลในความรู้สึกอยู่ หรือตัวคุณในช่วงเวลานี้มันว่าอาจจะเลือกทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเราเองนะคะ เลือกทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเรา แบบว่าไม่ได้เหมือนกับถูกการฟอร์สอะไรมากมาย คือมีพลังงานของคนที่อยากปลดล็อกอะไรให้มันมีความเป็นอิสระมากขึ้น มีเรื่องอะไรที่ต้องการการฮีลในช่วงเวลานี้ หรือว่าคนที่เข้ามาก็ต้องตอบโจทย์คุณในเรื่องนี้ด้วยนะ มนว่าตอนนี้คุณกำลังโฟกัสกับอะไรมากๆเลยค่ะ มากๆเลยนะ มีโอกาสที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ใน step ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะเราไปดูกันหน่อยสิว่านะคะ ใครที่เขาอยากรู้แต่ไม่อยากถามนะคะ เรื่องราวของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ มาดูกันนะคะ ไพ่ขึ้น1ถ้วยนะ King of Wands เด็กถือเหรียญ Six of Swords แล้วก็มี2ถ้วยนะคะ ขึ้นมาเนาะ มนมองว่ามันเป็นโอกาสทางความรักนั่นแหละนะคะ คนคนนี้นะ มนว่าเขาเป็นคนที่ตรงไทป์ตรงใจตรงสเปคคุณอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่แบบไม่ตรงเลยนะ ตรงอยู่นะคะ แล้วก็เป็นในลักษณะของทิศทางของโอกาส passion นะคะ ทางความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาเนาะ เป็นคนที่เขา ถูกใจอะ เหมือนว่าเขาน่าจะมีอะไรที่เหมือนกันกับคุณ มีอะไรที่เหมือนกับ ชาวธาตุไฟนะ ไลฟ์สไตล์ ความชอบ หรือว่าลักษณะบุคลิกท่าทางอะไรต่างๆค่ะ มันมีจุดที่แบบ คุยกันได้อะคุยกันแล้วมันคลิก มันต่อเนื่องต่อยอดกันได้นะคะ ประมาณนี้ พลังงานที่ขึ้นมาเหรอ มันมองว่าเป็นพลังงานของคนที่ ตัวเขาเองในตอนนี้นะ ก็มีความรับผิดชอบ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มี passion มาอย่างเต็มที่เหมือนกัน เป็นคนที่แบบ ทำงานเยอะเหมือนกันนะ ของคุณขึ้น Queen ถือไม้เท้าใช่ป่ะ ของเขาขึ้น King ถือไม้เท้า มันบอกแล้วมันมีอะไรที่แบบ matching อะ เหมือนกันกับคุณหลายอย่างอยู่นะ สำหรับตัวเขาคนนี้นะคะ แล้วก็มีพลังงานในรูปแบบของ โอกาสทางความรักนะคะ โอกาสทางความรู้สึกเนาะ มีอะไรที่ถูกใจกันนะ แล้วก็คุณสมบัติหลายๆอย่างนะคะ เรียกว่า ตรง type ตรงสเปคละกัน มันมีความตรง type ตรงสเปคนะ ระหว่างตัวคุณตัวเขานะคะ คนคนนี้นะ มนว่าในเวลานี้เขาเหมือนมีความรู้สึกว่าอยาก move on จาก ปัญหาอะไรบางอย่าง เหมือนอยากเคลียร์พลังงานบางอย่าง แล้วก็แบบจะได้ move ไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะคะ เคลียร์พลังงาน ปัญหาหรือว่าสิ่งที่มีอยู่ในความรู้สึกของเขาเนี่ย ให้มันชัดขึ้นเนาะ พลังงานที่ขึ้นมา มีคนที่เขาในเวลานี้นะ มนว่าเขาอยากเป็น โอกาสทางความรักอะมันมีพลังงานการอยากเริ่มต้น แล้วก็มีพลังงานการอยาก ที่จะไปข้างหน้า เป็น step ของการไปข้างหน้านะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าพลังงานเนาะมันจะเป็นในทิศทางไหนยังไงบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติมที่จะขึ้นมานะ เรามนต้องบอกก่อนว่ามันเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆก็ รับชมนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะ ก็ไม่ต้องเก็บไป คิดมากนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าพลังงานเนาะของคนคนนี้นะคะเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟนะ คือต้องดูกันในส่วนของพลังงานถัดมาเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วคนคนนี้น่ะ เขามีความคิดที่จะ take action นะคะ หรือว่า ทำอะไรมาถึงชาวธาตุไฟไหมให้คุณได้รับได้รู้ความรู้สึกเพราะเขาอยากรู้ แต่ไม่อยากถามใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจริงๆตอนนี้นะคะ เขาคิดหรือว่า รู้สึกยังไงกับ ชาวธาตุไฟบ้างเอ่ย มีไพ่ The Tower นะคะ มีพลังงาน The Hanged Woman นะคะ The Chariot นะ The World มีพลังงานสี่ดาบนะคะ ไม่รู้นะจะเคยมีประเด็นกันไหม คือมันรู้สึกว่าเขามองว่าคุณดูแบบ ในช่วงเวลานี้ดูนิ่ง ดูมีการคิด ดูมีการ ตัดสินใจนะคะ ลุยกับ สถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่ มันมีพลังงานที่รู้สึกว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์อะ เพราะว่าเขาแปลกใจ กับหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นนะคะ กับตัวคุณในช่วงเวลานี้เนาะ มีความแปลกใจแล้วก็มีความเซอร์ไพรส์ในความรู้สึกนะคะ หรืออาจจะรู้สึกว่าตัวคุณในเวลานี้มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก มีการเปลี่ยนแปลงแบบมาก ๆ เลย ค่อนข้างที่จะ ทำให้ตัวเขารู้สึกว่าคาดไม่ถึง นึกไม่ถึงประมาณนี้ สำหรับพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีพลังงานของการที่แบบ น่าจะเป็นอะไรที่แบบ เหนือความคาดหมายนะคะสำหรับ ตัวเขาที่จะนึกถึง คุณได้ คือมันเหมือนกับ เขามีเรื่องอะไรที่ไม่คาดคิดอะคุณไปในจุดนี้เลยเหรอ หรือว่าคุณมีการปรับเปลี่ยน อะไรไปใน way ที่แบบมันคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงนะคะ ความรู้สึกมันก็เลยค่อนข้างเป็น ความเซอร์ไพรส์นะคะ เกิดขึ้นมา แล้วก็ มันมีการ healing ความรู้สึกอะ มีการฟื้นฟูความคิดความรู้สึกนะคะ พลังงานขึ้นสี่ดาบเนาะ ฟื้นฟูความรู้สึก มีการ เหมือนกับในเวลานี้เขาอาจจะคิดว่าคุณ healing ตัวเองอยู่ได้นะ เหมือนคุณแบบดูนิ่ง คุณดูเบรกกับในเรื่องของความรักอะค่ะ ชาวธาตุไฟ การที่มองมาที่คุณในเวลานี้อาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้แบบ เหมือนกับ ให้ความสนใจในความรักมากถึงขนาดนั้นเนาะ มีไพ่ The World ขึ้นมาด้วยนะจ๊ะมนว่าในเวลานี้เขาเองก็ยังมองคุณเป็นเป้าหมายอยู่ แต่ว่าดูแล้วเหมือนแนวโน้มอะดูนิ่งๆ ดูยังไม่ได้แบบจะลงมือหรือว่าทำอะไรมากมายนะคะ มันเหมือนกับมันเป็นการเยียวยา คือเขาเยียวยาคุณก็เยียวยาแบบนี้ไหม คือเรารู้สึกว่า มันเป็นช่วงที่ดูนิ่งๆเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ดูนิ่ง ดู healing หัวจิตหัวใจเป็นการปรับฟื้นฟูสภาพจิตใจนะคะ ของตัวเราตัวเขาให้มันอยู่ในจุดที่มันแบบปรับพลิกฟื้นมาสมดุลลงตัวมากขึ้นนะคะ ฟื้นฟู healing พักกายพักใจประมาณนี้ ในส่วนของพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพลังงานเนาะจะเป็นยังไงอีกนะคะ พลังงานเพิ่มเติม มันขอดูหน่อยว่านะคะ หลังจากนี้แนวโน้มทิศทางหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันจะไปในเวไหนทิศทางยังไงบ้างนะคะ ของชาวธาตุไฟแล้วก็คนที่เขาอยากรู้แต่ไม่อยากถามเรื่องราวของคุณนะคะ มันก็จะดูแบบยังไม่ได้เติมกันอะแต่ว่าคือยังไม่ได้เติมเต็มกันอะแต่ว่ามันมีพลังงานความสุขที่นึกถึงนะคะ ตัวเขามันว่าเขารอเวลาการ healing ก่อน เพราะว่าถ้าบางคนมีการที่แบบมีประเด็นกันมาก่อน อาจจะอยากขอโทษ อาจจะอยากปลดล็อกพลังงานบางอย่างนะคะไพ่ขึ้น3ดาบมาเนาะ แล้วก็มันเห็นว่ายังมีกำแพงทางความรู้สึกอยู่ ยังมีข้อจำกัดอยู่นะคะ อาจจะยังไม่ได้แบบว่า โอ้โห เปิดใจอย่างแบบ 100% เต็มที่ในช่วงเวลานี้นะ ก็ถามว่าทิศทางมันแบบรู้สึกก็ยังรู้สึกดีๆ แต่ว่ายังไม่ได้แบบมีการที่จะเข้ามาเป็นการเติมเต็มความรู้สึกขนาดนั้น อาจจะมีการฮีลความรู้สึกได้ แต่ว่าไม่ได้เป็นการเติมเต็มนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับสถานการณ์ที่ขึ้นมานะคะในช่วงเวลานี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรอีก พลังงานเพิ่มเติมมันขอดูหน่อยว่าทิศทางนะคะคำแนะนำจากไพ่ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกอะไรบ้างไพ่อยากบอกอะไรเป็นคำแนะนำให้ชาวธาตุไฟจ๊ะโอ้ไพ่ก็ออกมาพูดถึงกำแพงทางความรู้สึกของคุณนะไพ่ก็บอกว่าเริ่มต้นได้เปิดใจได้นะให้โอกาสคนที่เข้ามาได้แต่คุณก็ให้มองเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะต้องใช้เวลาดูความสม่ำเสมอนะคะ การ take care การเอาใจใส่การติดต่อหรือการเข้ามาของเขาเนี่ยมันสม่ำเสมอไหมมันเป็นพลังงานบวกเป็นพลังงาน positivity สำหรับคุณไหม ถ้ามันมีเรื่องราวที่ดีอะแล้วมันก้าวข้ามข้อจำกัดต่างๆได้อะคุณก็เปิดใจได้นะ ไม่ถึงขนาดว่าจะต้องแบบ ปิดใจคนจะต้องแบบโอ้โฮเป็นเกณฑ์ criteria แบบเป๊ะๆๆๆอะไรแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า พลังงานนะคะ มันจะเป็นยังไงอีกบ้างเนาะพลังงานเพิ่มเติม ลัคนาราศีกันนะคะ ไปดูกัน มีชาวกันย์นะคะ ชาวตุล เมษ มีนนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครรู้สึกว่าพลังงานตรงกับเรื่องราวของตัวคุณ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ